คำว่าลุงถือเป็นคำยอดฮิตที่คนในสังคมโซเชียลใช้นำมาเรียกกับคนดังที่เป็นข่าวตามหน้าสื่อตอนนี้คงไม่พ้นคนหนึ่งเป็นผู้นำประเทศลุงตู่กับลุงพลมาว่ากันถึงความเหมือนของทั้งสองลุงตู่พลในช่วงสถานการณ์เลวร้ายโควิดต่างก็ถูกพายุกระแสสังคมโหมกระหน่ำสำหรับความต่างลุงตู่นายกรัฐมนตรีตลอดระยะกว่าเจ็ดปีที่ขึ้นมาบริหารประเทศด้วยการยึดอำนาจต่อด้วยการเลือกตั้งผ่านรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจในช่วงโควิดระบาดไปทั่วโลกต้องรับมือทั้งศึกนอกและในถึงความเป็นผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์ขาดความเป็นผู้นำที่มีแต่อารมณ์เกลี้ยกล่อมไร้วุฒิภาวะบริหารประเทศล้มเหลวโดยเฉพาะในช่วงโควิดยิ่งชัดเจนถึงความมือไม่ถึงปล่อยให้มีการแพร่เชื้อโควิดถึงสามครั้งไม่มีแผนการจัดหาวัคซีนเข้ามาให้ทันฉีดชาวบ้านจนคนไทยต้องติดเชื้อสะสมไปแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น รายตายทะลุพันคนและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าชาวบ้านจะได้ฉีดตามแผนหรือไม่กลับมาที่ลุงพลเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่บ้านกกอกมุกดาหารที่วันนี้โดนศาลออกหมายจับแม้ศาลจะให้ประกันตัวไปแล้วและยังถือเป็นผู้ถูกกล่าวหาแต่ก็ยังโดนกระแสสังคมตั้งคำถามอะไรเป็นสิ่งจูงใจคำว่าลุงในช่วงนี้จึงค่อนข้างติดภาพลบแต่ไม่ใช่เหมารวมกับลุงลุงทุกคนยังไงช่วงนี้คนเขียนเองก็อยู่ในวัยคนเรียกลุงก็จะขอหยุดใช้สักพักเพราะคำว่าลุงหาดีๆไม่ได้สักคน ชัดเลยสิงห์เชิงดอย